สวัสดีครับ ผมนายวิทยาหงษา เป็นครูโรงเรียนบุญประทีปวิทยาคาร สอนในรายวิชาพละศึกษา กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหัวข้อเรื่องทักษะกีฬาเซปักตะกร้อสถานการณ์โควิดแบบนี้นักเรียน เราต้องทำการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อไม่ให้กระทบผลต่อการเรียนของนักเรียน ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทักษะกีฬาอยู่ที่บ้าน สถานการณ์โควิดซาลงเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาฝึกปฏิบัติกันที่โรงเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับ ผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับ ผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขนหมุนไหล่สักหน่อยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนมาฝึกทักษะพื้นฐานนะครับ ทักษะพื้นฐานของกีฬาเซปักตะกร้อก่อนที่เราจะไปฝึก เราต้องมาสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคยเราจะทำอะไรนะครับ ให้เราคุ้นเคยกับตะกร้อนะครับ โยนขึ้นแล้วสลับมือรับก็ได้นะครับ สลับมือรับ สลับมือรับ ฝึกให้มันเกิดความคุ้นเคยกับตะกร้อ ฝึก ฝึกไป โยน โยนแล้วรับ โยนแล้วรับ หรือจะเป็นหัวแล้วรับ โหม่งแล้วรับ โหม่งแล้วรับ ฝึกให้เกิดความคุ้นเคยนะครับ เมื่อเราเกิดความคุ้นเคยต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเข่านะครับเดี๋ยวเราจะฝึกเข่าให้มันคุ้นเคยกับลูกเซปัตตะกร้อก่อนนะครับอย่าให้ลูกเซปัตตะกร้ออย่าไปกลัวนะครับอย่าให้มันตกพื้นมันเล่นยากนะครับเซปัตตะกร้อนักเรียนมันเล่นยากมันใช้เท้า ลูกลอยกลางอากาศแล้วมันเล่นยากด้วยไม่ใช่วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลเรา under มันเล่นง่ายเราใช้แขนเราวิ่งไป เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ความคุ้นเคยก่อนนะครับเราใช้หัวไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุ้นเคยกับหัวเข่านะครับนักเรียน สร้างความคุ้นเคยกับตะกร้อให้มากๆทำให้มันคุ้นเคยให้ตะกร้อมัน อยู่กับเราได้นานๆนะครับ ให้มันคุ้นเคยมากๆทีนี้ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับเซปัตตะกร้อ เซปัตตะกร้อจุดที่สัมผัสตะกร้อจุดที่สัมผัสตะกร้อนักเรียนมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆ ให้ สัมผัสใต้ตะตุ่มนะครับให้สัมผัสใต้ตะตุ่มเล็กน้อยลงไปจากใต้ตะตุ่มเล็กน้อยเวลาเตะให้นักเรียนฝึกท่าก่อนนะครับ ให้ฝึกท่าโดยให้เตะลงยกขาขึ้นในลักษณะหงายเท้าออกเองหงายเข่าออกไปด้านข้างนะครับ ยกขึ้นสลับ ยกขึ้นย่อเข่า ย่อเข่าไปเรื่อยๆให้นักเรียนเตะย่อถ้านักเรียนทำตัวตรงนี้เตะแบบนี้ผิดนะครับอย่าขาตึงขาต้องย่อด้วย นักเรียนต้องย่อเข่า ย่อ ย่อ ทีนี้ เราต้องสลับกันนะครับสลับซ้ายขวาสลับซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาเตะขวา ซ้ายใครถนัดซ้ายเตะซ้ายนะครับแต่ ให้นักเรียนฝึกเท้าเดียวไปก่อนฝึกเท้าเดียวยกเท้าย่อไปเรื่อย ท่านี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอัดคลิปแล้วส่งให้ครูดูนะครับ ให้ปฏิบัติท่าทางก่อนสำหรับใครที่มี ลูกตะกร้อก็เป็นผลดีนะครับให้นักเรียนอัดคลิปด้วยการ เตะขึ้นมาแล้วก็จับ เตะแล้วก็รับ ให้ตะกร้อขึ้นตรงๆ ให้ตะกร้อขึ้นตรงๆยกเท้า ให้มัน balance กันเกร็งข้อเท้าไว้ หงายเข่าออกหัวเข่าแบะออกไปด้านข้าง เกร็งไว้เดาะขึ้นให้มันตรง ให้มันตรงๆพอมันตรงแล้ว ทำให้มันคุ้นเคยนะครับนักเรียนทำให้มันคุ้นเคย พอมันตรงแล้วก็เพิ่มไป2ครั้ง2ครั้ง1 2จับ1 2จับ1ถ้ามันไม่ได้ รองเท้าแนะนำให้เป็นรองเท้านันยางอันนี้เป็นรองเท้าวิ่งเป็นรองเท้าวิ่ง มันอาจจะโดนเหลี่ยมแล้วมันก็จะ บังคับลูกตะกร้อได้ยากครับให้เป็นรองเท้านันยางเตะง่าย เดาะไปเรื่อยๆเดาะให้มันคุ้นเคย คุ้นเคย พอเราคุ้นเคยแล้วเราก็ เดาะไปเรื่อยๆ เดาะไปทีนี้เราถนัดขวาแล้วมาซ้ายบ้าง ซ้ายจับ ซ้ายจับ ซ้ายจับใครขวายังไม่นิ่งก็ให้นักเรียน เดาะไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัตินะครับ นักเรียนฝึกปฏิบัติไปแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนำไปใช้โดยการให้นักเรียนฝึกเตะลมเปล่าๆสำหรับคนที่ไม่มีลูกเซปักตะกร้อนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับให้นักเรียนฝึกท่าทางมันถูกต้องก่อนถ้าเตะให้นักเรียนย่อเข่าเตะบิดเข่าข้างที่ถนัดขึ้นนะครับใครถนัดซ้ายก็เตะซ้ายเตะซ้าย เตะซ้ายใครถนัดขวาเตะขวา เตะบิดตัวย่อเข่าบิดตัวย่อบิดตัวถ้าตัวตรงเข่าตึงเตะ เตะแบบนี้ครูไม่ให้ผ่านนะครับแล้วจะให้นักเรียนมาซ่อม เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติให้มันคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่มีก็ให้นักเรียนเตะไปเรื่อยๆสำหรับคนที่มีลูกเซปักตะกร้อให้นักเรียนเดาะขึ้น จับ แค่นี้ก่อนให้มันคุ้นเคยอย่าไปเตะสูงมากยกเท้าให้มัน balance กันให้มันได้ฉาก เตะ จับ จุดที่สัมผัสบอกไปแล้วนะครับใต้ตะตุ่มลงมาเล็กน้อย เตะอย่าไปเตะสูงมากอย่าไปเตะสูงมากแบบนี้ไม่เอาเตะแค่ระดับสายตา เตะแบบนี้ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่าทางการเตะเซปักตะกร้อการเล่นลูกข้างเท้าด้านในนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าเซปักตะกร้อมีประโยชน์ยังไงนะครับเซปักตะกร้อเนี่ยเป็นกีฬาในไทยที่แพร่หลายกันมายาวนานมากนะครับเล่นแล้ว เกิดประโยชน์ต่อร่างกายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นกีฬาที่ใช้อุปกรณ์ไม่มากนะครับหาสะดวกสบายหาเล่น ที่ไหนก็ได้นะครับ ประโยชน์ของเซปักตะกร้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรงสนุกสนานเพลิดเพลิน สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้นะครับครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับ